หลังจากตู้จูเลียนนะครับเตรียมลาที่จะออกตู้จากเกมไปแล้วนะครับผมก็มีหลายคนที่เก็บตั๋วกาชาแล้วก็เก็บทั้งเรื่องของเพชรเนี่ยดองไว้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะแน่นอนนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีตู้ใหม่มาให้เราเปิดเพียบเลยถ้าใครอดใจไม่ไหวเนี่ยอาจจะเสียเพชรแล้วก็เสียตั๋วกาชาไปเยอะมากๆแน่นอนแต่ว่าในวันนี้นะครับทางช่อง NICE EZ GAMING เนี่ยก็จะมาแนะนำในส่วนของการเก็บตั๋วกาชาแล้วก็เก็บเพชรนะครับว่าจะเก็บแบบไหนที่มันคุ้มค่าที่สุดสำหรับเรานะทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมน้อยเลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือหลังจากนี้เนี่ยเราจะไปเปิดตู้แบบไหนได้บ้างแล้วก็ตู้แอสตาที่เรารอกันเนี่ยมันต้องใช้เพชรเยอะมากแค่ไหนเดี๋ยววันนี้มีบอกแน่นอนนะครับก่อนไปชมคลิปนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำไลน์ซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับหากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือ Black Clover Mobile กับทางไลน์ซี่การ์ดอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะมาเริ่มกันในส่วนของการเก็บเพชรแล้วก็ตั๋วกาชาสำหรับเซิร์ฟเรากันก่อนนะว่ามีอะไรที่เราเนี่ยยังขาดตกบกพร่องไปและยังไม่ได้เก็บบ้างนะครับหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของตัวภารกิจกิจกรรมแล้วก็พวกอีเวนต์อะไรต่างๆเกี่ยวกับร้อนนักมาพักใจนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ยังทำไม่ทันหรือว่ายังเก็บภารกิจกิจกรรมตรงนี้เนี่ยไม่ครบเนี่ยก็รีบมาเก็บด้วยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปใช้อะไรนะครับส่วนของพลังงานที่ใช้เนี่ยมันใช้เยอะอยู่แล้วนะครับผมกว่าเราจะเก็บได้สัก5ใบเนี่ยมันก็หายากใช่ไหมล่ะตั๋วกาชาสำหรับสายฟรีน่ะแน่นอนแหละครับว่ามีหลายคนเนี่ยที่เสียงแตกบางคนก็บอกว่ามันคุ้มนะเราจะเก็บตั๋วกาชาสัก5ใบเนี่ยมันก็ต้องใช้เพชรเยอะและอย่างนึงคือ stamina ที่เราใช้เนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ยเราก็ไปลงพวกนี้เยอะๆเนี่ยเราก็จะได้ตั๋วกาชามาอย่างน้อยเนี่ย5ใบมันก็มีมาแจกใช่ไหมล่ะครับเราก็อาจจะทำแบบนั้นกันไปแต่ว่าอีกบางคนก็อาจจะบอกว่าไม่คุ้มมันไปทำอย่างอื่นที่มันคุ้มกว่าตรงนี้ก็สุดแล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันนะว่าจะเก็บหรือไม่เก็บนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาตั๋วจริงๆผมแนะนำว่ายังไงก็ต้องเก็บนะเพราะว่ามันเป็นของฟรีนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการปั้นค่าความสัมพันธ์นั่นเองถ้าเกิดว่าเราจะปั้นแต่ละตัวหนึ่งนะครับมันจะให้เพชรมาเยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวลองดูทางฝั่งของตัวละครอย่างลาเดสที่ผมปั้นไว้ได้แค่เวล10นะครับดูสิเพชรเนี่ยมันมีให้เยอะมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าจะเอา stamina เนี่ยไปลงตรงไหนได้บ้างอันนี้คืออารมณ์ของคนอยากจะเก็บเพชรแล้วก็เก็บตั๋วนะครับเขาไม่ได้อยากจะแบบปั้นอุปกรณ์ไม่อยากจะแบบลงค่าพรสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยการที่จะมาทำแบบนี้มันก็จะได้เพชรมากขึ้นสำหรับคนที่เป็นสายฟรีด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะไปหาเพชรจากไหนแล้วกิจกรรมก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับก็มีเจ้าตัวนี้นั่นแหละที่จะช่วยเราได้นะครับผมเนี่ยเก็บไปเลยนะครับให้มันครบแบบว่าเยอะที่สุดเท่าที่เราจะปั้นไหวนะเพราะว่าตัวละครแต่ละตัวบางคนแบบเปิดกาชามาแล้วตัวมันเยอะอย่างผมเนี่ยเห็นไหมมีอยู่ประมาณ 5-6 ตัวได้มั้งครับเนี่ยที่ยังเวล1อยู่เลยถ้าเกิดว่าผมเก็บตรงนี้ได้เนี่ยก็น่าจะได้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าเพชรตรงนี้นะถ้าใครที่ไม่รู้จะหาวิธีจากไหนได้บ้างเพื่อเก็บเพชรเนี่ยก็มาไล่เก็บตรงนี้ไปได้เลยครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่เป็นสายเติมนิดหน่อยเนี่ยก็จะมีในส่วนของตั๋วอัญเชิญสายสัมพันธ์เนี่ยคูณ10มาให้เราด้วยนะครับประมาณ400ถ้าถามว่ามันคุ้มไหม ถ้าจะเอาเรื่องของความคุ้มก็แน่นอนแพ็คเติบโตรายวันเนี่ยยังไงก็คุ้มกว่าอยู่แล้วครับเพราะของรางวัลที่ได้เนี่ยมันก็มีแต่ของอัปเกรดตัวละครเพิ่มขึ้นไงแต่ที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเกิดเราจะเป็นพวกสายเก็บตั๋วกาชาหรือว่าเก็บเพชรไว้เปิดตัวละครเทพๆเนี่ยยังไงก็ต้องใช้แพ็คนี้อยู่แล้วนะครับมัน400กว่าใครสายเติมน้อยเนี่ยเติมแล้วซื้อแพ็คนี้ไปนะครับประมาณ 3-4 วันมั้งถ้าจำไม่ผิดเราก็เก็บตรงนี้นะครับไปให้มันเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะเพราะว่าในส่วนหนึ่งก็คือมันจะได้ Battle Pass ด้วยใครที่เป็นสายเติมนิดหน่อยนะครับก็จะมี Battle Pass ตรงเนี้ยเราเก็บอย่างน้อยสัก2รอบเราก็ได้ประมาณ20 โลนะครับอันนี้คือใช้เรื่องของเพชรเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่คิดว่าทุกคนน่าจะได้กันเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครที่เปิดกาชาไว้เยอะนะครับแล้วมีแต้มตรงนี้นะครับก็คือแต้มเหรียญทองเนี่ยเราก็สามารถมาแลกตรงนี้ได้นะครับประมาณ10เศษด้วยกันเราก็จะได้ตั๋วเนี่ย5ใบแล้วอันนี้คือมันแลกได้ทั้งหมดเนี่ยต่อเดือนนะครับก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายหรอกเดือนนึงเราก็มาแลกทีนึงแค่นั้นเองรวมไปถึงชิ้นส่วนจอมเวทด้วยนะครับผมชิ้นส่วนจอมเวทเนี่ยก็สำคัญสำหรับการหาตั๋วเหมือนกันหนึ่งเลยคือมันจะได้ตั๋วเนี่ยต่อสัปดาห์นะครับเราเนี่ยจะเอาเจ้าเศษตรงเนี้ยนะครับที่เป็นสีฟ้าเนี่ยไปแลกเป็นตั๋วกาชา10ใบได้วิธีการแลกง่ายๆเลยก็คือ1เลยครับกดใช้เจ้าชิ้นส่วนจอมเวทอันนี้นะครับเนี่ยที่มันเป็นสีเขียวเนี่ยเพื่ออัปเกรดเป็นสีฟ้าได้นะอันนี้ก็6ครั้งต่อเดือนเหมือนกันนะครับมันจำกัดต่อเดือนประมาณ6ครั้งก็ไม่ได้ถือว่าเยอะอะไรมากแต่ว่าวิธีการหาที่ง่ายที่สุดก็คงจะเป็นอันนี้เราสามารถใช้เศษตัวละครสีเขียวนะครับเพื่อมาเปลี่ยนเป็นสีฟ้าที่เป็นอันนี้ได้เราก็เอาเจ้าพวกนี้ครับมาแลกตั๋วกาชาได้อีก10ใบเพิ่มขึ้นไปนะแล้วก็ยังมีตรงนี้อีกเหมือนกันนะครับนี่จำกัด1ครั้งต่อสัปดาห์ถ้าเกิดว่าเรามีตัวสีฟ้าเยอะประมาณ20ตัวด้วยกันเนี่ยก็เอาเศษสีฟ้าพวกนี้นะครับมาแลกตั๋วกาชาตรงนี้ได้10ใบด้วยนี่ก็นับดูจากที่ผมพูดมาเมื่อกี้ก็ราวๆ50กว่าตั๋วแล้วนะครับโอ้โหนี่จะเปิดได้ถึง100โลแล้วนะก็ใช้เวลาไม่นานนะครับในการเก็บแต่ว่ามันก็มีของที่ร่อยหรอลงไปเรื่อยๆถ้าเกิดเราไม่เปิดกาชาแน่นอนว่าไอเหรียญพวกนี้มันไม่ค่อยออกมาให้เราหรอกครับและรวมไปถึงเพชรที่เราจะได้จากภารกิจรายวันเนี่ยบ่อยๆนะครับแทบจะทุกวันเลยด้วยซ้ำนะก็ได้ทีนึงก็เกือบๆ100 200นะครับถ้าเราเก็บกันครบนะรวมไปถึง quest ระดับกลางที่เป็นรายเดือนด้วยนะครับก็จะเก็บได้อีกสัก40 50 60ประมาณนี้แล้วก็จะได้เศษเนี่ยตั๋วกาชาเพิ่มอีก3ใบอันนี้คือต่อสัปดาห์นะครับถ้าเกิดเราทำครบประมาณ5วันแค่นั้นแหละเราก็จะได้ตั๋วกาชามา3ใบแล้วก็เพชรอีก80แล้วด้วยถือว่าคุ้มอยู่นะในการมาทำนะครับถ้าใครที่ขยันหรือว่าทำทุกวันยังไงก็น่าจะได้กันตลอดอยู่แล้วและสุดท้ายก็คือในส่วนของระดับสูงเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราเก็บครบทุกวันนะครับ20วันเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้เพชรอีก800รวมถึงกุญแจแล้วก็ตั๋วกาชาเพิ่มอีก10ใบด้วยในการเอาไปเปิดตัวละครตัวใหม่ๆนะครับที่มันอยู่หน้าตู้และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นในส่วนของการรีรายสัปดาห์ที่เป็น season เนี่ยแหละครับถ้าเกิดว่าเราลง PVP กับเก็บ season ตรงเนี้ยเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเราก็จะได้เพชรเนี่ยทุกวันเลยนะวันละ600 700อะไรก็ว่ากันไปนะครับถ้าเกิดว่าใครเป็น Challenger 1แล้วหรือว่าขึ้นลีกระดับสูงได้แล้วเนี่ยก็จะได้เพชรมาแบบมหาศาลเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบขยันเล่นหน่อยก็มาไล่เก็บเอาแล้วกันและถ้าเกิดว่าใครนะครับที่รอแอสตาร่างปีศาจอยู่ตรงนี้นะครับมั่นใจได้เลยว่าในส่วนของเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ตั๋วธรรมดาที่เราเคยสุ่มตัวกาชาทั่วไปนะมันเป็นตั๋วตัวละครใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตั๋วสีม่วงที่เราจะหาได้เนี่ยมีวิธีการหายังไงกันบ้าง หนึ่งเลยคือเราต้องเก็บเพชรตรงนี้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของร้านค้าไอ้ตรงนี้คือเขาออกไปแล้วพวกกล่องพวกนี้เนี่ยเราจะสามารถซื้อได้เรื่อยๆประมาณ20ครั้งก็คือเราจะได้การันตีแอสตาแน่นอน200โลนะครับแต่ว่ามันก็จะใช้เพชรเรื่อยๆมันจะใช้เพชรที่เราแบบเก็บมาได้นะครับมันจะมีแบบเพชรซีที่เติมเอากับเพชรทางด้านของที่เราเก็บได้เองจากสายฟรีนะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับผมใช้ทีนึงก็เยอะเหมือนกันนะประมาณ 1,200 ต่อ 10 ใบนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเลยแล้วมันก็จะขยายมากขึ้นเรื่อยๆแบบ 1,500 ต่อ 10 ใบอะไรอย่างเงี้ยมันจะเพิ่มเรื่องของเพชรตรงนี้นะครับให้เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเก็บน้อยอาจจะมีไม่พอ200 โลก็ได้อันนี้ถ้าเกิดว่าใครเก็บน้อยเนี่ยอาจจะต้องพึ่งดวงนิดนึงนะครับเผลอๆเนี่ยเปิดได้ไม่ถึง200 โลการันตีแน่นอนส่วนเรื่องตัวละครหลังจากนี้นะครับที่ผมแนะนำให้เปิดเนี่ยก็คงจะมีแค่ฟาน่าร่างมังกรร่างนี้นะครับแล้วก็จะมีราชินีแม่มดอีกตัวหนึ่งกับตัวแอสตาเนี่ย3ตัวแต่ว่ามันเข้ามาพร้อมกันเลยเราจะมีวิธีเก็บยังไงเพื่อให้เปิดได้ทั้ง3ตัวนะครับอันนี้ลำบากแน่นอนถ้าเกิดว่าใครเก็บได้น้อยนะเพราะว่าฟาน่าก็ต้องใช้เหมือนกันนะครับทีม damage เขียวนะเป็น damage หมู่ด้วยแล้วก็ราชินีแม่มดเนี่ยต้องทำ combo คู่กันกับแอสตาร่างปีศาจด้วยครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีฟาน่าเนี่ยถามว่าลำบากไหมก็ไม่ครับแค่ใช้ตัวอื่นที่เป็นตัวเขียวก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแอสตากับราชินีแม่มดนะครับอาจจะลำบากด้วยนะเพราะว่าเราเล่นแอสตาตัวเดียวมันก็เป็นแท้งอะครับถ้าเกิดว่ามีราชินีแม่มดด้วยเนี่ยจะทำ combo ได้ดีมากขึ้นด้วยสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ